ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมที่สวนไม้ป่าเศรษฐกิจนะครับ เป็นสวนพยุงฮวงหัวลี่นะครับ ที่ บ้านกุดกว้าง ตำบลกุดน้ำใส อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่ 2 กรกฎาคม 2566 นะครับ ตอนนี้ 7:30 นนะครับ อากาศกำลังเย็นสบายเลยนะครับ ฝนก็ตก มาเป็นระยะระยะนะครับ ก็ทำให้ต้นไม้ใบหญ้าเขียวขึ้นมาเลยนะครับ เขียวชอุ่มเลย โดยเฉพาะต้นกล้วยนะครับ สวยมากเลยนะครับ ส่วนนี้ผมเริ่มทำได้ที่ 3 เดือนแล้วนะครับ ผมเริ่มลงต้นไม้วันที่ 26 มีนาคม 2566 นะครับ ก็ครบรอบ 3 เดือนพอดีนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ มีพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 3 ไร่นะครับ ผมก็จะแบ่งเป็นคลองน้ำ ทั้งหมด 5 คลองนะครับ ส่วนคลองตรงนี้นะครับเป็นคลองที่รับน้ำชลประทานนะครับ ก็จะเป็นน้ำไฟฟ้า ที่ทางเทศบาลส่งมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคลองแม่ แล้วก็จะมีคลองลูกอีก 4 คลองนะครับ วันนี้ขออัปเดต 3 เดือนนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ว่ามีอะไรตายบ้างสวยบ้างนะครับ วันนี้ผมก็มีลงต้นกล้วยนะครับ น่าจะประมาณ 14-15 ต้นนะครับ อยู่ฝั่งขวามือและก็ซ้ายมือนะครับ กล้วยผมก็ขุดเอาจาก สวนตรงนี้แหละนะครับ ก็เอาหน่อเล็กๆมาปลูกไว้นะครับ ผมปลูกพยุงนะครับ ทั้งหมด 130 ต้นนะครับ ระยะห่างในการปลูกของผมก็อยู่ที่ประมาณสัก3เมตร20ถึง3เมตรครึ่งนะครับ ตรงกลางพยุงนะครับ ผมก็จะมีหมากสูงนะครับ ที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ ส่วนร่องที่ยกขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็มีความกว้างอยู่ที่ประมาณสัก 8-9 เมตรนะครับ ผมก็จะปลูกต้นกล้วยฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ แล้วก็จะมีไม้ผลนะครับ แล้วก็ไม้ป่าที่เป็นผล นะครับ อย่างของต้นนี้ก็เป็นต้นมะลินะครับ ตัวนี้ยังไม่แตกยอดนะครับ ผมขุดเขามาจากบ้านไผ่นะครับ อยู่ประมาณ 4-5 ต้น ก็ยังไม่มียอดออกมานะครับ ตรงนี้ วันนี้อากาศดีมากนะครับ ผมมาถึงเมื่อคืนนี้ประมาณ 6 ทุ่มนะครับ ฝนก็ปรอยๆอยู่นะครับ ลองตรงนี้นี่ผม มีไม้ป่าแล้วก็มีไม้ผลนะครับไม้ผลผมก็เช่นมะม่วงนะครับตัวนี้เป็นต้นมะม่วง3ฤดูนะครับหรือว่าเป็นมะม่วงโชคอนันต์ลงได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับ แล้วก็จะมีฝรั่งกิมจูนะครับต้นนี้ มีอยู่ทั้งหมด3ต้นนะครับ แล้วก็จะมีมะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับอันนี้เป็นลักษณะของมะขามเปรี้ยวยักษ์ ก็ลงไว้3ต้นเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมพาเดินดูรอบนอกนะครับ ชุ่มชื้นมากนะครับ ต้นไม้ก็กำลังแตกยอดออกมานะครับ ส่วนพยุงนี้ก็มีต้นสูงขึ้นมาบ้างนะครับก็ประมาณสักเกือบเมตรหนึ่งได้นะครับ แต่ว่ายอดเขาก็จะโดนพวกแมงมาแทะนะครับ ตรงนี้ ก็มีการให้ปุ๋ยแล้วประมาณ2อาทิตย์นะครับ อันนี้เป็นมะม่วงโชคอนันต์นะครับมีดอกออกมาแล้วนะครับ รอดูว่าเขาจะติดผลสัก 2-3 ลูกไหมนะครับ อันนี้เป็นบริเวณ ริมบนสุดของสวนผมนะครับก็เป็นคันแดนของผมกับเพื่อนบ้านนะครับ ก็จะมีแนวรั้วที่เป็นไม้ป่านะครับ อันนี้เป็นลักษณะของริมบนนะครับ จะเห็นท่อ PVC สีฟ้าๆตรงนี้ ก็เป็นท่อสำหรับปรับระดับน้ำนะครับปล่อยน้ำเข้าคลองลูกนะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด4คลองนะครับ ความกว้างก็ประมาณ2 เมตรครึ่งนะครับ ลึกก็ประมาณเมตรครึ่งนะครับ อันนี้เป็นริมด้านบนนะครับ ด้านบนนี้ยายก็จะปลูกพวก บวบพวกงูเงี้ยวนะครับก็มีลูกออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเดินรอบสวนก่อนแล้วจะเข้าไปดูแต่ละจุดนะครับ ต้นพะยูงก็กำลังสวยนะครับ ส่วน ริมคลองตรงนี้นะครับ ตาก็จะมีปลูกหญ้านะครับผมก็จะมีปลูกต้นมะพร้าวนะครับ แล้วก็ต้นหมากสูงไว้นะครับสำหรับคลองตรงนี้ ก็จะปลูกไว้ริมซ้ายขวานะครับ ดินถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของต้นงูเงี้ยวนะครับที่ยายปลูกเอาไว้ ตรงนี้ยายก็น่าจะเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ ส่วนริมด้านบนตรงนี้ผมแพลนเอาไว้ว่าผมจะ ปลูกต้นสละนะครับ เดี๋ยวมีเวลาก็คงขุดเป็นร่องนะครับตรงนี้ จะเห็นว่ามี ไส้เดือนนะครับเป็นลักษณะของ อันนี้เป็นไส้เดือนนะครับ ก็จะต้นสูงพอสมควรนะครับ มีไส้เดือนแบบนี้ก็เป็นตัวชี้วัดอีกตัวหนึ่งว่าดินของผมนะครับ ปลอดสารเคมีนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้สารเคมี ในการกำจัดหญ้านะครับ ส่วนข้าวโพดนี่ก็กำลังสวยเลยนะครับ อันนี้เป็นริมอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่เป็นคันแดนนะครับ ผมก็จะมี ต้นขี้เหล็กนะครับ ปลูกไว้ก็ระยะห่างก็ประมาณ 4-5 เมตรนะครับ มีทั้งยอดขาวนะครับ อันนี้เป็นขี้เหล็กยอดขาว แล้วก็ ยอดแดงนะครับ ผมมีความตั้งใจว่าถ้าขี้เหล็กสูงประมาณสัก เมตรครึ่งนะครับ ก็จะตัดนะครับ ก็จะไม่ปล่อยให้ขึ้นสูงนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของคลองนะครับ ของลูกตัวบนสุดนะครับ ด้านล่างนี่หญ้านะครับ ตรงตะพักคลอง นะครับ ในคลองผมก็จะมีบัวแดงนะครับ ตอนนี้ยังไม่เป็นดอกนะครับ ข้าวโพดก็เริ่มเป็นฝักแล้วนะครับ ส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับ ผมก็จะปลูกเป็นไม้ผลนะครับ ก็ ร่องนี้ปลูกเป็นต้นมะลินะครับ ริมซ้ายขวาผมก็จะเป็นต้น พยุงนะครับ แล้วก็มีหมากพันสูง แล้วก็มะพร้าวนะครับ อันนี้เป็นคลองลูกคลองที่2นะครับ ตาตัดหญ้าออกนะครับ ก็จะเห็นต้นหมากสูงนะครับ ที่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ ขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นต้นพยุงนะครับ ส่วนริมฝั่งนี้นะครับ ริมฝั่งซ้ายนี่ ผมก็จะมีต้นมะพร้าว ต้นพยุงนะครับ ต้นกล้วยสลับกันไปนะครับ อันนี้เป็นต้นทุเรียนที่ลงได้แล้ว 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับ สภาพยังโอเคอยู่นะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ กำลังสวยเลยนะครับ มียอดอ่อนแตกออกมานะครับนี่ ต้นทุเรียน ถ้ามียอดอ่อนก็แสดงว่ารากเขาเริ่มเดินแล้วนะครับ ส่วนร่องนี้นี่ไม้ผลที่ผมปลูกก็เป็นต้นมะลินะครับ อันนี้เป็นต้นมะลินะครับ กำลังแตกยอดนะครับกำลังสวยเลยนะครับ ร่องนี้ก็กว้างอยู่ที่ประมาณ 8 เมตรนะครับ ซ้ายขวาก็จะมีพยุง มีกล้วยหมากสูง และก็ต้นมะพร้าวนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นต้นมะริดนะครับร่องนี้มีต้นมะริดอยู่ 6 ต้นนะครับ แล้วก็จะมี มะม่วงด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะคลองนะครับ มีร่องอยู่ทั้งหมด 4 ร่อง 5 ร่องนะครับ ผมก็จะยกขึ้นมานะครับ แล้วก็ปลูกไม้ผลไว้ตรงกลางนะครับ ร่องนี้ก็จะเป็นต้นคีเปนะครับ คีเปนี่ลงได้ประมาณสัก 2 เดือนแล้วนะครับ เริ่มแตกยอดอ่อนแล้วนะครับ คีเปกำลังสวยเลยนะครับนี่ คีเปนะครับ เขาบอกว่าก็จะมีผลประมาณอายุสัก 5-6 ปีนะครับสำหรับต้นคีเป ร่องนี้ก็มีคีเปอยู่ประมาณ 4-5 ต้นนะครับ จะเห็นว่าคีเปกำลังแตกยอดนะครับกำลังสวยเลย นะครับ แล้วก็จะมีมะละกอด้วยนะครับที่พี่เคยเอามาปลูกไว้ นะครับ ต้นพยุงกำลังเขียวสวยเลยนะครับ ตอนนี้ ยายกำลังเอาวัว มาปล่อยด้านข้างนะครับ ทุกร่องก็จะมีข้าวโพดนะครับ ที่ยายปลูกเอาไว้ แล้วก็บ่อตรงนี้นะครับ ก็มีพื้นที่ประมาณ2งานนะครับ ความลึกก็น่าจะประมาณ4หรือ5เมตรได้นะครับ ผมก็จะมีปล่อยปลาบึกปลานิลปลาตะเพียนลงไปนะครับ ลองตรงนี้นะครับ ก็มีไม้ผลนะครับเช่นต้นเงาะนะครับ มาดูเงาะต้นนี้นะครับ แตกยอดอ่อนแล้วนะครับเงาะต้นนี้ ก็เริ่มให้ปุ๋ยแล้วนะครับต้นเงาะ อันนี้ต้นมะไฟต้นมะไฟยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ต้นเงาะนะครับ แล้วก็ต้นมะยงชิดนะครับมะยงชิดก็แตกยอดอ่อนกำลังสวย นะครับ อันนี้ต้นมะริดที่ขุดจากบ้านไผ่นะครับยังไม่แตกยอดเลยนะครับ ส่วนบริเวณทางเข้านะครับ ผมก็จะมี ฝั่งขวามือนี่ก็จะเป็นไม้ป่าที่เป็นดอกนะครับก็จะมีต้นจานหรือต้นทองกวาวนะครับ แล้วก็ต้นประดู่แดงนะครับอันนี้เป็นลักษณะของต้นประดู่แดง นะครับ กำลังแตกยอดเหมือนกันนะครับแต่ก็โดนแมงแทะนะครับ อันนี้ต้นประดู่แดงนะครับ ที่ผมเลือกประดู่แดงนะครับเพราะว่าเขามีดอกสีแดงค่อนข้างจะสวยเลยนะครับส่วนต้นจานก็เป็นดอกสีส้มๆนะครับ ก็จะออกช่วงหน้าแล้งเหมือนกันนะครับ ส่วนกองดินตรงนี้ก็เป็นขี้อ้อยเผานะครับ ผมก็จะมาลองก้นหลุมเวลาปลูกต้นไม้นะครับ เดี๋ยวมาดูร่องตรงนี้ก็จะเป็นต้นลิ้นจี่นะครับ ต้นนี้ยังไม่มีใบแตกออกมานะครับลิ้นจี่ นะครับ อันนี้เป็นต้นมะไฟนะครับ กำลังแตกยอดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ต้นฝรั่งหงเป่าซื้อนะครับ ฝรั่งหงเป่าซื้อนี่ผมลงไว้2ต้นนะครับ เห็นลูกมา 2-3 ลูกแล้วนะครับ ฝรั่งหงเป่าซื้อ เดี๋ยวจะพาดูลูกฝรั่งหงเป่าซื้อ อันนี้เป็นลักษณะลูกของฝรั่งหงเป่าซื้อนะครับ เนื้อด้านในเขาก็จะมีลักษณะสีแดงนะครับ นอกจากฝรั่งหงเป่าซื้อแล้วผมก็จะมีขีเปปลูกไว้นะครับ หงเป่าซื้อมีอยู่ 2 ต้นนะครับ แล้วก็มีแก้วขมิ้นอยู่ 2 ต้นนะครับมะม่วงแก้วขมิ้น 2 ต้น ส่วนตรงนี้นี่ผมทำได้ 3 เดือนแล้วนะครับ อย่างที่บอกผมเริ่มลงต้นไม้ได้ 3 เดือนนะครับ ผมก็ลงกล้วยก่อนนะครับ ต้นกล้วยสวยนะครับ ตอนนี้ท่วมหัวหมดแล้ว ต้นกล้วยที่ลงได้ 3 เดือนนะครับ อันนี้เป็นลิ้นจี่นะครับร่องนี้ผมก็จะลงลิ้นจี่ไว้ 3 ต้นนะครับกำลังแตกยอดเหมือนกัน นะครับ ร่องนี้คือ ต้นคีเปนะครับ โอ้พยุงต้นนี้นะครับ น่าจะสูง ท่วมหัวเกือบท่วมหัวแล้วนะครับ น่าจะ170กว่าแล้วนะครับ170 175ไปแล้ว นะครับพยุงต้นนี้ วันนี้ก็คงต้องมัดต้นพยุงกับเสานะครับ แล้วก็ ตัดแต่งกิ่งนะครับ สภาพสวยมากนะครับ เขียวขจีเลย นะครับ ต้นกล้วยนี้ท่วมหัวหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ปลูกไว้น่าจะ2 หรือ 3 เดือนแล้วนะครับ ทุเรียนต้นนี้ นะครับ กำลังมี ยอดอ่อนนะครับ ยอดอ่อนกำลังแตกออกมานะครับ เป็นการทดลองนะครับ ทุเรียนส่วนนี้ อันนี้เป็นมะยงชิด มะยงชิด นะครับ ก็สภาพดีนะครับนี่ หวังว่าจะได้กินลูกนะครับ ส่วนร่องตรงนี้นี่ข้าวโพดสูงท่วมหัวหมดแล้วนะครับ มองไม่เห็นอะไรเลย หลักๆก็จะเห็นแต่ข้าวโพดนะครับ ส่วนตรงกลางผมก็จะปลูกเป็นต้นมะลินะครับ ปลูกไว้ ผมย้อนกลับมา ริมบนสุดของสวนนะครับ อันนี้เป็นคลองแม่นะครับกำลังสวยเลยนะครับ ต้นไม้ใบหญ้ากำลังเขียวเลย ถ้าฝนลงมาต่อเนื่องนี่สภาพสวนก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ เขียวสวยนะครับ ต้นไม้ไม่ค่อยมีต้นตายเลยนะครับ ถือว่าติดดีมากเลย นะครับ โอเคนะครับสำหรับการอัปเดตสวนไม้ป่าเศรษฐกิจนะครับ สวนพยุงฮวงหัวลี่นะครับ ที่ น้ำพองขอนแก่นนะครับ ครบรอบ 3 เดือน ก็ขอจบการอัปเดตประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับและสวัสดีครับ